เป็นพุงเลยทีเนี้ย เป็นพุงเลยทีเนี้ย
มาวันนี้
เป็นคนด้วย
สวัสดีค่ะมาพบกับเจ๊อ้วนตีแบดนะคะ นี่ค่ะเจ๊เจี๊ยบค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฉันค่ะ
ฉันค่ะฉันค่ะมากัน
เจี๊ยบค่ะ มากับเจี๊ยบแล้วมากับเกิดค่ะ
เอาพี่เกิดไปเอาก็เป็นคนเล่นก่อนอะไรเล่น
อะไรวะ
โอ้ เปิดคลิปดูโอ๊ย
โจเกิน เห็นไหมไม่ใช่หรอ
เอ็ม เอ็ม จำมาทีหลัง
ปรากฏว่าเจ๊อ้วนลบคลิปจ้า
มีทางค่ะ ไม่แล้วคนที่แบบมองมาเขาจะมองที่แบบ
พร้อมยังพร้อมยัง จะเตรียมตัวไปซื้อน้ำให้รอเลยเหรอ
คืนนั้นเนี่ย